แฟนเพลงใจหายปิดตำนานแอ๊ดคาราบาวประกาศยุบวงแล้วล่ะค่ะทำเอาแฟนๆช็อกไปตามๆกันหลังแอ๊ดยืนยงโอภากุลหรือแอ๊ดคาราบาวได้ประกาศยุบวงหลังจากเมื่อเร็วๆนี้วงคาราบาวได้เล่นที่งานบอมสินเจริญแฟนมีตวันที่ 4 ในช่วงหนึ่งของแอดได้เล่าการเดินทางของวงกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ผ่านอะไรมาบ้างได้บอกว่าเป็นอิสระไม่ได้เป็นขี้ข้าใครแม้ว่าจะอยู่กับวอนอมิวสิกไทยแลนด์แต่ไม่ได้เซ็นสัญญาและเขาก็ไม่ได้เอาเปรียบเราแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งในตอนนี้วงก็มีไอ้พวกแก่ๆตอนนี้ก็ป่วยกันแล้ว 4 คนในวงคาราบาวจะเลิกในปีหน้าหลังคอนเสิร์ตวงครั้งสุดท้ายและวันที่ 1 เมษายน 2567 ก็จะเลิกไปเลยซึ่งมันเป็นความจริงมันไม่ไหวมันแก่กันหมดแล้ว 3 วันดี 4 วันไข้มันถึงเวลาที่เราต้องยอมรับความจริงว่าแก่แต่เรายังเก๋าอยู่ซึ่งแอ๊ดคาราบาวกล่าวต่ออีกว่าตนไปตนยังคงทำงานเขียนเพลงและทำดนตรีต่อไปร่วมกับนักดนตรีรุ่นใหม่ๆส่วนสมาชิกคนอื่นๆจะไปทำอะไรก็สุดแท้แล้วแต่ละคนเลยล่ะค่ะ